สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์พจน์อีกแล้วนะครับ โปรต้อนรับหน้าหนาวนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ เซลล์พจน์จะนำมานำเสนอในส่วนของรุ่น Prerunner นะครับ รุ่น Mid และรุ่น High นะครับ รับไปเลยนะครับคุณลูกค้าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ดาวน์เริ่มต้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ซึ่งวงเงินที่ใช้เนี่ยอยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น ถึง สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงของรุ่น Mid รุ่น High เริ่มต้นราคา สองจุดสี่ Mid Prerunner นะครับอยู่ที่ เก้าแสนหกพัน บาทสำหรับรุ่นเกียร์ธรรมดา และเกียร์ออโต้รุ่น Mid นะครับอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ในส่วนของรุ่น High ครับผมเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท และเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานถึง เจ็ดสิบสอง เดือนสำหรับเกียร์ธรรมดาผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อย สำหรับรุ่น Mid และเกียร์ออโต้รุ่น Mid ผ่อนประมาณ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับผ่อนนานสูงสุด เจ็ดสิบสอง เดือน รุ่น High ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาท และเกียร์อัตโนมัตินะครับผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท สูงสุด เจ็ดสิบสอง เดือน ไม่มีการบวกเพิ่มแต่ดังอย่างใดราคาเน็ตๆกันไปเลย แต่ในส่วนลูกค้าที่สนใจนะครับอยากช่วยผ่อนดาวน์หรืออยากตกแต่งเพิ่มเติม เราก็จัดสรรให้ได้นะครับ บวกอุปกรณ์เข้าไปในราคารถอยู่ในช่วง สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะครับ เซลล์พจน์จัดให้ ส่วนรุ่นที่ผมโชว์อยู่นะครับ รุ่นด้านหลังคันนี้สีขาวมุกเป็นราคาพิเศษนะครับ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับ มีสีอะไรจำหน่ายบ้างนะครับ วันนี้เซลล์พจน์มารีวิวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสีขาวมุกนะครับ มีเฉพาะในรุ่น High เท่านั้น และก็รุ่น Rocco นั่นเอง แต่รุ่นที่ร่วมแคมเปญสำหรับวันนี้ก็จะอยู่เป็นรุ่น Mid กับรุ่น High รุ่น Prerunner สี่ สี่ประตูนะครับ รุ่นนี้เรามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า นะครับ คุณลูกค้าขับสบายใจไปได้เลยนะครับ ก็คือรองรับมาตรฐานไอเสียสำหรับนโยบายรัฐบาลปีหน้ากันไปเลยนะฮะ วันนี้ เซลล์พจน์มาจะนำเสนอว่ารถรุ่น High เนี่ยมันมีสเปคอะไรบ้าง พร้อมรายละเอียดของแถมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเช่นเดียวกันนะครับ มาดูด้านหน้ากันเลยครับ เริ่มต้นนะครับรุ่น High เนี่ยเราจะดูได้ยังไงว่าเป็นรุ่น High รุ่นท็อป สังเกตดูจากกระจังหน้าด้านหน้ารถนะครับ ก็คือจะมี กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง ขับขี่แบบปลอดภัยรอบทิศทางเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น High นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบสไตล์มินิ Rocco อยู่แล้วนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงหายห่วงนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะกันชนด้านหน้าและหลังนะครับ หน้า สอง หลัง สี่ นะครับ ด้านหน้าทำมุมเฉียง สี่สิบห้า องศา พร้อมมา กับไฟตัดหมอกช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืน แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นแลบเลนโปรเจคเตอร์พร้อม daylight นะครับ ช่วยมีมิติแล้วก็ดูหรูหราดูสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนด้านข้างครับล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง All Terrain แล้วก็วิ่งได้ทุกสภาพถนน ความปลอดภัยมีทั้งระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี บี เอ วี เอส ซี ที อาร์ ซี และระบบออกตัวบนทางลาดชันนั่นเองนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวครับ ส่วนต่อมาเอกลักษณ์สำหรับรุ่นท็อปนะครับ กุญแจ เช่ากุญแจของเราก็จะเป็นแบบนี้ เรียกว่ากุญแจแบบ smart key มีให้ สอง ดอกนะครับ Smart Entry ถ้าเป็นรุ่น Mid ก็จะเป็นแบบเสียบแบบ Jackknife Key นั่นเอง รุ่น High นะครับ จะมีระบบ มองมุมอับสายตานะครับ เรียกว่า Blind Spot Monitor สัญญาณจะไฟกระพริบซ้ายและขวาเมื่อมีรถแซงขึ้นมาทางด้านซ้าย ด้านขวามองมุมอับเราไม่เห็นไฟก็จะแจ้งเตือนทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มือจับนะครับ มีปุ่มล็อกปลดล็อก Smart Entry นั่นเอง กดล็อกหนึ่งครั้งไฟกระพริบหนึ่งครั้ง กดปลดล็อกไฟจะกระพริบสองครั้งนะครับ เพื่อความอำนวยความสะดวกสบายกับผู้ขับขี่นั่นเองนะครับ สังเกตต่อมานะครับ รุ่นนี้เบาะฝั่งคนขับจะเป็นการปรับไฟฟ้าแบบแปดทิศทางนะครับ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับ มีระบบควบคุมความเร็วคงที่อัตโนมัติสำหรับเอกลักษณ์รุ่นท็อปนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบปุ่มปุ่ม Push Start Stop Engine นะครับ เปิดปิดเครื่องยนต์อัตโนมัติ แล้วก็หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะครับ แล้วก็รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับลำโพงก็จะเพิ่มเป็น หก ตัวนะครับ จะเพิ่มเป็น tweeter ด้านหน้าด้วยนะครับ ปุ่มเสียงเบส แล้วก็กระจก สี่ บานเป็นแบบไฟฟ้าป้องกัน Jam Protection ทั้ง สี่ บานสำหรับรุ่นท็อปนะครับ รุ่น Mid เนี่ยจะเป็นแบบฝั่งคนขับอย่างเดียว โอเคนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เอกลักษณ์สำหรับรุ่น High เนี่ย เรามีถุงลมเสริมความปลอดภัยเนี่ยถึง เจ็ด ใบด้วยกันนะครับ ก็คือด้านหน้า สอง นะครับ แล้วก็ตรงหัวเข่าแล้วก็ม่านบังแดดซ้ายขวา แล้วก็เบาะที่นั่งฝั่งคนขับคู่หน้านะครับ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้า เรียกว่า เจ็ด ใบ เจ็ด ที่นั่งปลอดภัย ทั้งคันกันเลยทีเดียว แล้วก็ ลืมพูดไม่ได้เลยในส่วนของแอร์ แอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบ แอร์ออโต้นะครับ รุ่น Mid จะเป็นแบบหมุน รุ่นนี้จะกดออโต้ก็แอร์ก็จะปรับตั้งอุณหภูมิให้เหมาะสมกับอุณหภูมิอากาศภายนอกภายในนั่นเองนะฮะ เกียร์จะเป็นแบบ หก speed แล้วก็รองรับ โหมดการขับขี่แบบธรรมดา แล้วก็ Eco Mode Sport Mode นะครับ Power Mode นั่นเอง รุ่นนี้มีแอร์ตอนหลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่าเย็นชุ่มฉ่ำ ทุกที่นั่งกันเลยทีเดียวทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลังนะครับ สามารถเปิดและปิดได้นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อเป็นมาตรฐานจากโรงงานมาอยู่แล้ว ต่อมาครับ เอกลักษณ์สำหรับรุ่น High รุ่นท็อปของเรานะครับ เรียกว่าสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยรอบคันกันเลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกเรดาร์ถอยหลังนะครับ จะมีฝังเซ็นเซอร์ไว้ตรงมุมด้านนี้ห้ามเหยียบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ กรณีที่เราถอยจอด หรือว่าถอยออกจากช่องจอดด้านหลังเนี่ย มีรถมาจากด้านหลังสัญญาณก็จะเตือน แจ้งเตือนให้ผู้ขับขี่เห็นสัญลักษณ์ไฟกระพริบที่กระจกด้านหน้านั่นเองนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็จะมีปุ่มเซ็นเซอร์นะครับ กะระยะการชนด้านท้ายถึง สี่ จุดด้วยกันนะฮะ ส่วนไฟท้ายของเราก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ช่วยเพิ่มมิติการขับขี่ยามค่ำคืนเป็นเลขสามนะครับ สองตัวก็เป็นเลขแปด ดูมิติดูสวยงามนะครับ น้ำมันก็รองรับตั้งแต่ดีเซลปกตินะครับ จนถึง บี ยี่สิบ แต่ตอนนี้แพร่หลายก็มีจำหน่าย บี สิบ แล้วก็ดีเซลปกติทั่วไปนะครับ เบาะด้านหลังสามารถปรับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับ เดี๋ยวเซลล์พจน์ขออนุญาตสาธิตให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นที่พนักแขนนะฮะ แล้วก็ช่วงหน้าฝนนะครับ สามารถปรับ ตาม ไลฟ์สไตล์การใช้งานได้เลยนะครับ ในกรณีคุณลูกค้าซื้อของ เพิ่มเติมนะครับ เบาะทั้งสองฝั่งสามารถยกขึ้น หกสิบ สี่สิบ ได้ปรับได้นั่นเองนะฮะ ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ โอเค มาดูฝั่งด้านนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะหนัง มีกล่อง cool box นะครับ ไว้ เก็บรักษาความเย็นน้ำที่เย็นอยู่ก็จะเย็นตลอดการเดินทาง อันนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของนั่นเองนะฮะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังแคมเปญกันนะครับสำหรับ Prerunner สองจุดสี่ Mid และ High ทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้นะครับ โปรต้อนรับลมหนาวนะครับ ช่องเซลล์พจน์เนี่ยเราเน้นดอกเบี้ยพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้แล้วยังฟรีในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งพรบนะครับ ซึ่งประกันภัยชั้นหนึ่งนี้ก็เป็นในส่วนของเครือ โตโยต้าแคร์ซ่อมศูนย์ โตโยต้าได้ทั่วประเทศประเทศไทยนั่นเองนะครับ แล้วก็ ถ้าเรามีประวัติดีเนี่ยเราต่อไปเรื่อยๆเลยครับ ประกันโตโยต้าแคร์เนี่ยสามารถเข้าศูนย์ได้ซ่อมศูนย์นานสูงสุดถึง แปด ปีด้วยกันนะครับ นอกจากนี้แล้วมาพร้อมกับกระบะ liner นะครับ ของศูนย์แท้ฟิล์มกรองแสง Hi-Kool เซรามิกทั้งคัน คุณลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของแสงได้นะครับ แล้วก็เรารับประกันให้ถึง เจ็ด ปีด้วยกันในส่วนของฟิล์มกรองแสง ก็มาพร้อมกับกันสาดด้านข้างนะครับ แล้วก็เบ้ารองมือจับ Kevlar นะครับพายท่อสแตนเลสนะฮะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของฝาครอบถังน้ำมันนั่นเองนะครับทำให้ดูแบบ เรียกว่าสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ของแถมเนี่ยคิดว่าครบครันลูกค้าก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปด้วยนะครับ ซื้อเงินผ่อนเหมือนซื้อสดนะครับ ถ้าสนใจก็ทักถามเซลล์พจน์มาได้เลยที่เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เก้า เก้า แปด สอง เก้า เบอร์เซลล์ต้องก็ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า สาม ห้า แปด add ไลน์หรือเบอร์โทรก็ได้นะครับ ในส่วนของคุณลูกค้าที่อยู่ ต่างจังหวัดถ้าสนใจไม่ต้องเป็นกังวลนะครับโอนจองโอนเงินดาวผ่านเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรามีบริการส่งมอบถึงหน้าบ้านไม่ว่าจะเป็นผ่านรถสไลด์นะครับ หรือว่าจะ สนใจให้เซลล์พจน์อยากเจอเซลล์พจน์เซลล์ต้องก็บริการส่งมอบถึงหน้าบ้านกันไปเลยนะครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องไฟแนนซ์นะครับ ติดขัดอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามา หรือสนใจข้อมูลรถรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Rocco หรือว่ารุ่น Entry นะครับ ดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับเงินดาวน์และระยะเวลาผ่อนนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของลูกค้าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าซื้อเพิ่ม ก็จะได้เรทดอกเบี้ยตามที่เซลล์พจน์แจ้งไปสำหรับวันนี้เซลล์พจน์ขออนุญาตลาไปก่อน สนใจโปรโมชั่นดีๆ ช่วงท้ายปีต้อนรับลมหนาวทักเซลล์พจน์มาได้เลย ขอบคุณมากครับ